เรายังรู้กันที่เรื่องของวงการแพทย์ค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้วิวัฒนาการทางด้านพันธุกรรม ถือว่าเป็นนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์ ทางการแพทย์ที่ทันสมัยมีความก้าวหน้า แล้วก็มีพัฒนาการไปอย่างรวดเร็วค่ะ ซึ่งมันจะดีไหม ถ้าเราจะรู้ก่อนว่าเราเป็นโรคอะไร หรือจะรู้ก่อนล่วงหน้าว่าเอ๊ะเรามีภาวะเสี่ยงเป็นโรคอะไรหรือไม่เราจะได้ป้องกันอย่างถูกวิธี
ค่ะ อืม
ซึ่งตอนนี้นะคะ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เนี่ยเขามีนวัตกรรมใหม่ ซึ่งเป็นนวัตกรรมดีๆค่ะ ในการตรวจยีนเพื่อป้องกันโรค
อุ๊ยดี
โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ชูความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีทางการแพทย์ค่ะ เผยนวัตกรรมการตรวจวิเคราะห์ยีน หรือว่าความผิดปกติของ DNA โดยเปิดศูนย์พันธุศาสตร์เชิงป้องกันและสุขภาพครอบครัว เพื่อให้บริการอย่างครอบคลุมโดยทีมแพทย์สหสาขาวิชาชีพ ตั้งแต่การให้คำปรึกษาก่อนตรวจ ตลอดจนการตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการที่ได้รับการรับรองได้มาตรฐานเฉพาะด้านโดยศูนย์พันธุศาสตร์เชิงป้องกันและสุขภาพครอบครัวนี้นะคะ จะให้บริการตรวจพันธุกรรมในเชิงป้องกัน เพื่อค้นหาความเสี่ยงก่อนที่จะเกิดโรค ครอบคลุม 4 กลุ่มหลักด้วยกัน มะเร็งหัวใจ การวางแผนการมีบุตร แล้วก็กลุ่มผู้ป่วยแพ้ยา ทีนี้การตรวจวิเคราะห์ยีนเนี่ยคุณสามารถตรวจได้ทุกเพศทุกวัย แล้วก็ตรวจได้ตั้งแต่แรกเกิดค่ะ โดยมุ่งเน้นในเชิงป้องกันลดความเสี่ยงในการเกิดโรคบางชนิด รวมไปถึงช่วยวินิจฉัยโรคที่เกิดจากพันธุกรรมด้วย และบ่งบอกแนวทางการรักษาที่เหมาะกับผู้ป่วยแต่ละราย ผู้ที่สนใจต้องการตรวจวิเคราะห์ยีน แต่ว่าไม่สะดวกที่จะเดินทางไปที่โรงพยาบาล คุณก็สามารถตรวจได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าโรงพยาบาลเขาจะส่งชุดอุปกรณ์การตรวจด้วยวิธีการเก็บน้ำลายจากกระพุ้งแก้มไปให้คุณที่บ้าน แล้วคุณก็ส่งกลับมายังโรงพยาบาล หลังจากทราบผลแล้วโรงพยาบาลเขาจะแจ้งผล และให้คำปรึกษาให้คำแนะนำต่างๆ ที่จำเป็น โดยเขาจะแจ้งอย่างละเอียดค่ะ ช่วยประหยัดเวลาในการเดินทาง แล้วก็เหมาะกับยุคนี้ก็คือยุค New Normal ด้วย ถ้าหากว่าท่านไหนสนใจหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อไปได้ที่ศูนย์พันธุศาสตร์เชิงป้องกันและสุขภาพครอบครัว ชั้น 3 อาคารโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มค่ะ เปิดทำการทุกวันนะคะ หรือว่าโทรติดต่อไปที่สายด่วนก็ได้ 1378 รวมไปถึงเบอร์โทรศัพท์ 020114890 020114891 นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ทางบำรุงราษฎร์เปิดให้เราได้ใช้บริการเพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆด้วยค่ะ
อืมดีมากนะคะ
ใช่
จริงๆรู้ก่อนดีที่สุดนะ
ใช่ค่ะ
มีจริงๆพี่ผัดเนี่ยเป็นปัญหาโรคไตนะพี่ผัดก็รู้ก่อนเล็กน้อยพี่ก็ยังคุมอยู่หมายถึงว่ายังเอาอยู่แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เขาแบบไม่ได้รู้ไม่ได้คือไปเป็นไปรู้ตัวเองอีกทีคือตอนเป็นเยอะแล้วแบบเนี้ยโอ้โหแบบ
ค่ะ
เขาเรียกว่ายากอ่ะ
ใช่ดังนั้นนวัตกรรมนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ
มัน ค่ะ
ใครที่อยากมีสุขภาพดีก็ลองไปตรวจวิเคราะห์ยีนกันดูค่ะ